สวัสดีครับ วันนี้ก็ ใกล้สงกรานต์แล้ว นะ เพื่อนๆหลายๆท่านก็คงจะ กลับบ้านกลับช่องกันนะไปเยี่ยมญาติมันเป็นประเพณีนะสงกรานต์บ้านเรา มันเป็น เขาเรียกอะไร เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานะครับคนที่อยู่ในเมืองนะครับถึงเวลาวันหยุดก็อย่างเงี้ย ก็จะพากันนะครับพาลูก ถ้าบางคนมีครอบครัวที่ต่างท้องที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะกลับไปเยี่ยมญาติกัน โดยเฉพาะคน ภาคอีสาน นะภาคเหนือภาคอะไรพวกเนี้ยนะครับ ได้โอกาสก็จะกลับบ้าน ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ นะ หอบลูกจูงหลานกันไปขับรถกันไป ฉะนั้นนะครับก็ เพื่อนๆที่เป็น FC ผมนะเป็นสมาชิกในช่องผมหรือว่าคนที่เข้ามาดูก็แล้วกันหลายๆท่านเนี่ย ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะในช่วงสงกรานต์ใช้ชีวิตอย่าประมาทเที่ยวก็ขอให้มีความสุข นะครับแต่ยืนได้ละที่ผมเคยพูดทุกครั้งเนี่ย เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยนะ เราก็อย่าประมาทความประมาทมันเป็นสิ่งที่มันทำให้เกิดความหายนะได้ ท่านต้องมีสติทุกครั้งนะ พระพุทธเจ้าจะบอกทุกครั้งนะเวลาที่เรา จะกระทำอะไรก็แล้วแต่นะท่านต้องเอาสติมาเป็นที่ตั้ง นะถ้าเมื่อไหร่เราทำด้วยการที่ไม่มีสติ มันก็จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นแล้วนะครับ มันก็จะมีอยู่ศีลอยู่ข้อหนึ่ง คือข้อ5ไงการดื่มสุราเมรัยไง การดื่มสุรา คือพวกนี้มันเป็นของมึนเมาอ่ะจากสุราหรือยาเสพติดอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่าอะไร เพราะเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันขาดสติ ขาดสติไปเพราะอะไร เพราะไอ้กฎ ไอ้สิ่งที่มันดื่มเข้าไปเนี่ยมันเป็นของ ทำให้ นะ ระบบประสาทและการควบคุมโดยสมองของเราเนี่ยมันเสียไป มันเสียไป เมื่อมันเสียไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้สติสตางของเราเนี่ยโหมันไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วบางคนเดินยังล้มเลยพูดจาไม่รู้เรื่อง นะ คือวิธีคิดอะไรมันการประมวลข้อมูลในด้านความคิดมันไม่มีแหละ นะ เมื่อมันไม่มีมันก็จะมาที่จะไปทำร้ายคนหรือทำข้ออื่นเนี่ยอาจจะไปฆ่าคน นะมันก็จะไปผิดข้อหนึ่ง อาจจะไป ลักทรัพย์คนอื่นจะคือพวกนี้เมื่อไม่มีสติเนี่ย มันไม่มีความยั้งคิดและมันทำอะไรไปโดยที่มันไม่รู้ตัวก็มี นะครับ การจะดื่มนะผมก็เคยดื่มผมก็เคยเป็นเนี่ยคือเหตุการณ์พวกนี้ผมเคยเจอมาทั้งนั้นแหละมันเจอกับตัวเราไง การขาดสติเพราะการดื่มสุราเนี่ย บางคนบอกเอ้ยข้อ5เป็น ข้อที่ นะ ท้ายสุดๆเนี่ยคงจะเบาแต่จริงๆไม่ใช่ครับ ไอ้เบานี่แหละมันจะทำให้เกิด ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3นะข้อที่4มันก็เวียนอยู่งั้นนะ คือศีลห้าเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณจะต้อง ลำดับความจริงๆแล้วทุกข้อมันมีความสำคัญหมด มันอยู่ที่การกระทำ นะครับ ถามว่า เฮ้ย สุราเนี่ยเหล้าเนี่ยนะ ก็มีการกินกันสนุกสนานตั้งแต่ไพร่ยันกษัตริย์ ใช่ ถูกต้องครับ มันเป็นของมอมเมาไงมันเป็นของที่ คือทุกคนเนี่ยเวลา ปกติคนเราถ้าปกติก็จะอายนะทำอะไรก็ไม่กล้าทำเหมือนงานพอเหล้าเข้าปากทีโอ้โหทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเปลี่ยนเป็นคนละคนก็มี นี่ไง เหล้าบางทีเขาบอกเอ้ยเหล้าเปลี่ยนนิสัยเหล้าเปลี่ยนพฤติกรรมถูกต้องครับเพราะอะไรเพราะเราขาดสติไง สติมันไม่มีไงตอนแรกก็ยิ้ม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 อายอายแต่พอมัน นะเหล้าเข้าไปแค่นั้นแหละ สติมันหายอ่ะมันไม่มีสติก็ เป็นไงอ่ะสนุกสนานเต้นไม่รู้คนที่ดีๆอยู่อีกเปลี่ยนเป็นคนละคนไง นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ นะครับไปไหนมาไหนก็ขอให้มีสติ ใช้ชีวิตด้วยความ ระมัดระวังอย่าประมาท นะ ประมาทแล้วมันก็เป็นเหตุนะครับเป็นเหตุให้เรา สูญเสียหลายอย่างก็แล้วกันนะบางคนเสียทั้งอนาคตบางคนเสียชีวิตบางคนเสียทรัพย์เสียอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ วันนี้ก็คือที่มาพูดเนี่ยเพราะว่า มันใกล้และใกล้เทศกาลของความรื่นเริงใกล้เทศกาลของความสนุกสนาน คือบางทีประเพณีไทยเราเนี่ยมันเยอะนะผมจะบอกให้โอ้วันไหนๆเนี่ยพี่ไทยก็เมา งานเยอะมากนะบุญบั้งไฟโอ้ยเอาเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยผมเอาแค่ว่า แค่อยากจะสนุกสนุกเนี่ยมีเอาสนุกให้ได้หมดแหละ นะครับ มันถึงเป็นบ่อเหตุในเรื่องของ นะ การพัฒนาเมืองหรือการพัฒนาคนเนี่ย ประเทศเรามาถึงในแถบ เอาว่าในแถบ ประเทศที่กำลังพัฒนากันแล้วกันนะ ถ้าประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยงาน festival หรืองานต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีเป็นปีละไม่กี่ครั้งหรอกเป็นเทศกาลอย่างคริสต์มาสก็เป็นคริสต์มาสนะ งานเขาไม่ได้มีเยอะเหมือนบ้านเราอ่ะเอาว่างั้นนะเขาเจริญแล้วเขาก็จะจัดอะไรของเขาไป ไม่ได้ มีหมดอ่ะของเราโห นะ มีทุกงานอ่ะเอาว่างั้นนะครับความเชื่อก็คือความเชื่อ ความเชื่อเนี่ยบางอย่างมันก็เป็นประเพณีที่ปฏิบัติที่ทำแต่บางอย่างเนี่ยมันควรจะ ยกเลิกได้บางเรื่องมันก็ควรจะแก้ไขยกเลิกกันไป เข้าใจประเพณีไงแต่เมื่อเทคโนโลยีมันประเทศมัน นะโลกมันก้าวหน้าขึ้นอ่ะบางเรื่องเราก็ควรที่จะ ยุติหรือไม่ทำต่อไม่ทำให้มันเปลืองงบประมาณนะ ไม่ทำให้มันเสียทรัพย์เสียอะไรที่มันเสียเวลานะไปทำอย่างอื่นให้มันเจริญขึ้นดีกว่าหาวิธีที่จะพัฒนาคนให้มันมีความฉลาดมีความ เขาเรียกไงรอบรู้ให้มากกว่า ที่จะมานั่ง นะ ยึดติดอะไรที่มันบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะพิสูจน์ไม่ได้แต่บางเรื่องมันก็ เบาๆลงหน่อยก็ควรจะดีขึ้นนะครับ โอเควันนี้นะ ผมก็มีพระเอาเรื่องของประสบการณ์ พระองค์เนี่ย เหรียญนะเป็น ของท่านอาจารย์วรา วัดโพวัดอะไรวัดโพทองหรือว่าอะไร แถวบางมดนะครับ เกจิท่านนี้ก็เก่งในเรื่องการทำเหรียญครุฑ นะครับ คือเหรียญเนี้ยนะมันเป็นออกปี25เขาเรียกว่า ปี52อะไร ปี52เขาเรียกว่าดวงใจหัวใจเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันมีประสบการณ์นะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้รีวิวให้เพื่อนๆหรือทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแต่องค์เนี้ยมันพิเศษคืออะไร คือมันมีการจานนี่มาจานมากับมือของหลวงพ่อเลยนะ พระองค์นี้เป็นพระเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินและหน้ากากทองคำ นะ เนื้อเงินและหน้ากากทองคำ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆดู คือไม่ใช่เป็นพระธรรมดาคือทองแดงก็อาจจะมีเยอะแต่ว่าอันนี้คือเนื้อเงิน หน้ากากทองคำเห็นไหม เห็นไหมมีต่อโค้ดเพื่อนๆดูนะครับ พระรุ่นเนี้ย นะหัวใจเศรษฐีรุ่นเนี้ยมีคนเอาไปใช้นะครับแล้วก็ไม่เกิดประสบการณ์เนี่ยเห็นไหมวัดโพธิ์ทอง แห่งบางมดเนี่ยลายเซ็นของหลวงพ่อ เขาเรียกว่าหลวงพ่อวรา ท่านเก่งมากท่านเก่งมากนะไปอ่านประวัติไปสืบค้นข้อมูลนะครับใน Google ได้เลย นะ มีคนเข้านะลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ย เยอะเยอะ นะ เห็นไหมครับ ท่านจะเด่นในเรื่องครุฑนะครับ คือท่านสร้างจากนิมิตของท่าน นะ เห็นไหมคือองค์เนี้ยที่ว่าพิเศษคือเห็นไหม ขอโทษครับ คือความ มีมิติของครุฑไงเห็นไหม เนี่ยหน้ากากทองคำ เป็นพระพิมพ์นูนสูงเห็นไหมสวย สวยมากนะผมว่าสวยเป็นการทำออกมาได้สวยพระท่านแต่ละรุ่นนี่สวยมาก ครับ เห็นไหม ครุฑเนี่ยมันหมายถึงอะไรหมายถึงมหาอำนาจนะครับใครที่บูชาครุฑ นะก็คือมหาอำนาจมีอำนาจนะ มีอำนาจมีบารมีนะมีแล้วก็ ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์นะ บูชาครุฑ นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆดู เหมือนเอาอะไรมาแปะเลยนะผมว่าเนื้อท่านเนี่ยน่าจะ พอหรือว่าปั๊มด้วยใช่ไหมแต่ว่าดูเหมือนว่าเหมือนการเอาแต่ว่าไม่น่าจะแปะน่าจะปั๊มด้วยกันนะ เพื่อนๆลองพิจารณาดู นะครับ เป็นพระที่ดีพระที่เอามาเนี่ยมันองค์เนี้ยหรือว่าพระรุ่นเนี้ยนะคือพิเศษเห็นไหมก็คือการจารด้วยมือพิเศษนะนี่เนื้อเงิน หายากนะครับสร้างน้อยเนื้อเงินเห็นไหม เนื้อเงินสร้างน้อยแล้วเป็นหน้ากากทองด้วย หน้ากากทองเห็นไหม สร้างน้อย นะ และมีประสบการณ์เขาบอกคนที่เอาไปใช้ในรุ่นนี้นะหัวใจเศรษฐีปี52เนี่ยตกไปในเหวตกไปในแล้วรอดนะ แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับสวย คือสภาพอย่างเงี้ยนะครับเป็นพระที่สวยมากนะ ก็ลองดู52ก็เกือบ15กว่า15ปี16ปีแล้ว นะปัจจุบันนะ เนี่ยผมก็ชอบนะผมชอบภาพคือความคมของพระเนี่ยผมชอบในเรื่องของความสวยงามในศิลปะ นะ พอมีบอกว่าโอ้โหมีความ นะมีความเข้มขลัง รุ่นแรกๆท่านนี่โอ้ว่ากันเป็นหลายตังค์แล้วนะหลักล้านแล้วนะ สวยๆรุ่นแรกของท่านเนี่ยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็พิจารณาอยากให้หามาเก็บไว้พระดีๆนะครับเก็บสะสมไว้ นะ เก็บสะสมไว้พระท่านบางรุ่นก็ไม่ค่อยแพงนะไม่ค่อยแพงถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนื้ออะไรพวกเนี้ย ท่านทำมาเยอะเหมือนกันเพราะท่านใช้เงินในการเอาเงินรายได้ก็เอาไปบูรณะ ปฏิสังขรณ์สร้าง สิ่งปลูกสร้างในวัดของท่าน นะครับแล้วหลวงพ่อท่านเป็นพระที่เก่งหลวงพ่อวรา มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นทั้งโอ้โหข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะดาราเห็นไหมมีการออกไปทำ คลิปทำคอนเทนต์อะไรกันนี่เยอะแยะไปหมดเลย ของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ นะฝากเพื่อนๆไว้พระองค์นี้ดีรุ่นนี้ดีมากรุ่นนี้ดี นะแล้วก็หลายๆรุ่นเนี่ยที่เป็นของท่านเนี่ย ผมว่า ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลย โอเคเพื่อนๆเราก็ คุยกันพอสมควรนะก็เรื่องสติแล้วก็อย่าประมาทกันแล้วกันการใช้ชีวิต นะอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านก็จะปลอดภัยทุกๆเรื่องโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะโอเคสวัสดีครับ